สวัสดีครับ พี่น้องสู่คู่สู่คนครับ ผมหนุ่มหน้ามนคนบ้านโป่ง ชาแนลครับ มื้อนี้อยู่วัดครับ ผมสิพาเบิ่งบรรยากาศรอบวัดครับพี่น้อง วัดเพิ่นเจริญครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่วัดบ้านหมูม่นครับ โบสถ์หรือศาลาครับพี่น้อง ขออภัยพี่น้อง อยู่ศาลาครับ ศาลาเพิ่นก็กว้างดีครับพี่น้อง ผมจะเบิ่งข้างๆ ครับ ไปเบิ่งกันครับ อันนี้เป็นป้ายหยังน้อครับ พี่น้อง โอ้ ตอนนี้อยู่ตำบล ขออภัยพี่น้องที่เว้าผิด บ้านหมูม่น ตำบลหมูม่นบ่ อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ ยินดีต้อนรับ ครับพี่น้อง โอ้ บัดงามอีหลีพี่น้อง เพิ่นมีหม่องให้เซลฟี่ นี่แหละพี่น้องวัด เพิ่นมีหม่องให้เซลฟี่นำพร้อมพี่น้อง เป็นสวนเซลฟี่ หรืออยากถ่ายรูปพี่น้อง <laughs> ถ่ายลงยูทูบครับ <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง ให้มาเบิ่งข้างห้องน้ำห้องในครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดไว้หลายเด้ หลายห้องอยู่เด้พี่น้อง ห้องน้ำเพิ่นสะอาดอยู่ครับ นี่ต้นกกกระพุ้งใหญ่พี่น้อง กกกระพุ้งอยู่หน้าวัดครับ เคียมทางเข้า มีฮอดต่อ ฮอดแตน ฮอดเผิ้งหลวง เผิ้งใหญ่ครับพี่น้อง บรรยากาศครับ รอบวัดพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่ตำบลหมูม่นครับพี่น้อง อยู่ตำบลหมูม่น อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ บ้านหมูม่น ตำบลหมูม่น หมูม่น <laughs> หมูม่น ตำบลหมูม่น อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้อง อยู่วัดบ้านหมูม่น ให้เบิ่งรอบข้างๆ ครับพี่น้อง ข้างๆ ศาลาหลังใหญ่เด้พี่น้อง บ้านเมืองเพิ่นเจริญครับพี่น้อง มันเป็นตำบล ตำบลหมูม่น เขาเจ้าก็กว้างแน่ครับพี่น้อง บรรยากาศครับ อยู่วัดบ้านหมูม้น ตำบลหมูม่น อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง บ้านเพิ่นเจริญ วัดเพิ่นเจริญพัฒนาแล้วครับพี่น้อง ไทบ้านไทเมืองเพิ่นสามัคคีกันพี่น้อง บ้านหมูม่นสามัคคีกัน บ้านเพิ่นก็เลยเจริญรุ่งเรือง วัดบ้านเฮาเจริญได้ก็ย้อนพี่น้องเด้ พี่น้องสายบุญครับ กับผู้นำ ผู้นำเพิ่นดีอีหลีพี่น้อง เบิ่งวัดวาเพิ่นเจริญ อันนั้นก็เป็นหม่องสักการะครับพี่น้องไหว้ พี่น้องแขกไปไทมามาไหว้ขอพร ขอพรนำปู่ครับพี่น้อง ทางขึ้นเพิ่นก็ปั้นรูปพญานาคครับ ทางขึ้นมีอยู่สามทางพี่น้อง มีทางหนึ่ง แล้วก็ฝั่งพุ้นทางหนึ่ง แล้วก็ฝั่งหม่องจอดรถอีกทางหนึ่งครับพี่น้อง รอบวัด วัดศาลาเพิ่นใหญ่อีหลีพี่น้อง <coughs> บรรยากาศรอบวัดครับพี่น้อง เย็นดี นี่ก็สิเป็นหม่องเซลฟี่ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้เนาะครับ ผมก็บ่มีหยังหลาย ขอให้พี่น้องที่เอฟซีสู่คู่สู่คนที่เบิ่งคลิปนี้ คลิปอยู่ในวัดนี้ บรรยากาศนี้ก็ขอให้บารมีอยู่วัดนี้ ให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีผมสู่คู่สู่คนสุขภาพแข็งแรง อย่าไข้อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง ให้ร่ำๆรวยๆ สู่คู่สู่คนครับ ผมหนุ่มหน้ามนคนบ้านโป่ง ชาแนล ก็บ่มีหยังหลาย ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ